บาลนั้นมีการยกเลิกพรกฉุกเฉินนะคะแล้วก็มีการยุบศอฉไปแล้วนะคะแต่ว่าก็ยังคงต้องทำรายงานเสนอต่อทางรัฐสภานะคะโดยเฉพาะการใช้งบประมาณที่ถูกฝ่ายค้านตั้งข้อสงสัยหลายเรื่องด้วยกันซึ่งรองนายกรัฐมนตรีด้านความมั่นคงนายสุเทพเทือกสุบรรณนั้นก็ยืนยันว่าทุกอย่างโปร่งใสแล้วก็มีหลักฐานการเบิกจ่ายที่ชัดเจนค่ะ นายสุเทพเทือกสุบรรณรองนายกรัฐมนตรีด้านความมั่นคงนะคะก็ได้กล่าวยืนยันความโปร่งใสในการใช้งบประมาณของศูนย์อำนวยการแก้ไขสถานการณ์ฉุกเฉินหรือศอฉ ซึ่งมีเพียงไม่กี่รายการอาทิค่าเบี้ยเลี้ยงและค่าน้ำมันโดยมีบัญชีเบิกจ่ายที่ชัดเจนเพียงแต่มีระยะดำเนินการที่ยาวจึงต้องใช้งบประมาณมากอีกทั้งจะต้องทำรายงานเสนอเข้าสู่ที่ประชุมรัฐสภาด้วย
เราได้ประกาศ สถานการณ์ฉุกเฉิน แล้วก็ใช้พระราชกำหนดการบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉินเนี่ย เราได้ดำเนินการอะไรไปบ้างเกิดอะไรบ้างอย่างไร แล้วก็ใช้กำลังผู้คน เจ้าหน้าที่ตำรวจเท่าไหร่ทหารเท่าไหร่ พลเรือนเท่าไหร่นะมีค่าใช้จ่ายอย่างไรบ้างอันนี้ก็จะรายงานอยู่แล้วครับ เพราะฉะนั้นทันทีที่ การรวบรวมตัวเลขรายงานทั้งหลายเสร็จเนี่ยผมก็จะชี้แจงให้สื่อมวลชนได้ทราบ
นายสุเทพยังกล่าวถึงการประกันตัวแกนนำและแนวร่วมคนเสื้อแดงนะคะโดยย้ำว่าขึ้นอยู่กับดุลยพินิจของศาลรวมถึงการกำหนดเงื่อนไขในการปล่อยตัวเช่นในกรณีของนายวีระมุสิกพงศ์อดีตแกนนำคนเสื้อแดงที่ศาลสั่งห้ามเคลื่อนไหวและออกนอกพื้นที่กรุงเทพมหานครส่วนจะมีการคัดค้านการประกันตัวหรือไม่นะคะก็เป็นเรื่องของอัยการสูงสุดที่จะไปหารือกับกรมสอบสวนคดีพิเศษหรือ ดี เอส ไอ สำหรับกรณีที่แกนนำคนเสื้อแดงกลุ่มรักเชียงใหม่ ห้าหนึ่ง นะคะถูกยิงเสียชีวิตนายสุเทพก็บอกว่าไม่ควรรีบด่วนสรุปว่าเกี่ยวข้องกับประเด็นทางการเมืองจะต้องให้เจ้าหน้าที่ตรวจสอบให้แน่ชัดเสียก่อนค่ะ